어, 뭐야? 찡찡찡찡. Yes ค่ะ โอเคค่ะ กามินจริงๆ กามินจริงๆ คนดีอ่ะ กามินจริงๆ คนดี 나는
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียว ออกเที่ยวทีไรไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเซ็กตุ้มเลงแน่ๆเชียว
ใช่ค่ะ 나는 근데 จริงๆ ค่ะ ทุกคนจ้าใช่ค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้จะเริ่มต้นความรักยังไงดี เพราะกลัวคนอื่นอยู่ ฮ่าฮ่าฉันไม่รู้ว่าตอนนี้จะเริ่มต้นความรักยังไงดี
나는 근데 จริงๆ ค่ะ ทุกคนจ้า
เพราะกลัวคนอื่นอยู่ ฮ่าฮ่า
ผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกตองสิฉอย เวลาแทงนุกอะผมก็ใสอ่ะ เวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอ่ะ ทำไมถึงกดไลค์อ่ะ ชวนจ้าขึ้นหูไปดูจ้าทิ้งจางสักทีได้ไหมอ่ะ โอ้ยทิ้งน้องน้อยอะเสียวท้องน้อย ผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอะเต้นร่อนเอวเหมือนกันลืมกับออย อยากจับเมลอนมาซอยอะ แล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยอะ เสร็จเลยก็ปอย เสร็จเลยก็ปอย จริงๆ เนี่ยจะเป็ดจริงนี่ เมลอนก่อนซอยผมรัก
เมลอน ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้
แต่ฉันไม่รีบเลย ไม่ต้องการค้นหา และไม่อยากพยายามทำให้ความรักเกิดขึ้น ฉันไม่รู้สึกเหงาเลย และจริงๆแล้ว เป็นคนที่สนุกได้ดีมาก แม้จะอยู่คนเดียว ฮ่าฮ่า ตอนนี้ฉันกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแล้ว และรู้สึกมีความสุขมาก ตอนนี้ฉันได้กลับคืนสู่ชีวิตประจำวันของตัวเองแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันพบเจอเพื่อนมากมาย แต่ตอนนี้ครอบครัวสำคัญกว่าครับ
กามินชอบ กามินคุณแม่กามินชอบคุณพ่อกามินชอบเจพาวกามินชอบจริงๆ my family จริงๆ막อะไรสบายค่ะกามินชอบกามิน with family กามินคนเดียวสบาย막กามิน life time very สบายกามินอะไรทุกคนจะจริงๆต้องบอกว่าจริงๆ important ค่ะทุกคนทุกคน make happy ฮะอะไร happy ค่ะกามิน make happy กามินค่ะกามินตอนนี้ broadcast ทุกคน meet ค่ะกามิน live ค่ะกามิน happy มากๆกามินคนเดียว very happy I can if live my live time กามิน can 뭐ทำงาน and 막 just meeting and กามิน막สบายกามิน can พักผ่อนกามิน can go everything แต่ว่า if have if 막 have จริงๆ have boyfriend ครับอ่ะจริงๆ막 I don't know 막 I don't know if คนดี have ค่ะคนดี have ค่ะ but จริงๆจริงๆอ่ะ I don't think 막 아จริงๆเหนื่อยค่ะ막 everything จริงๆ막จริงๆกามินตอนนี้ happy happy กามินตอนนี้ very happy ค่ะทุกคนจ้า Why ตลกค่ะทุกคนจ้ะ I don't.
อ้อ ฉันไม่อยากพบใครก็ตามที่สงสัยฉันขนาดนี้อีกต่อไป
จริงๆค่ะจริงๆค่ะ아니 근데 จริงๆ สุดยอดจริงๆจริงๆค่ะจริงๆอ่าเหนื่อยจริงๆค่ะอ่า
คนที่มีความสงสัยมาก มักจะไม่ฟังสิ่งที่คนอื่นพูด และจะมโนหรือคาดเดาเอง โดยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนั้นถูกต้อง
저, 어, 어, 음, 음. ใช่ค่ะอบอุ่นอบอุ่นค่ะ family ค่ะจริงๆ family forever family not Go not ไม่ไป everything ค่ะ Family is together every day forever ค่ะ Family is คุณพ่อคุณแม่ every day กามินกามินกามิน side ไม่พี่ชาย every day กามิน side ค่ะ But friend is I don't know different friend is sometimes จริงๆไม่รู้ค่ะแต่ว่าจริงๆfamily is จริงๆจริงใจค่ะ
ฉันเป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างอิสระเมื่ออยู่ในสังคม ดังนั้นฉันไม่สามารถปรับตัวเข้ากับชีวิตที่ถูกกดดัน หรือบริษัทที่มีกฎระเบียบและข้อบังคับเข้มงวดได้ บางครั้งคนอื่นอาจเข้าใจผิดเกี่ยวกับบุคลิกอิสระของฉัน และอาจเกลียดฉันได้ แต่ฉันต้องการทำให้ดี แต่บางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี
เข้าใจนะคะ 조금 조금. Sometimes กามิน막 I can't perfect ค่ะกามิน sometimes mistake เยอะมากค่ะเยอะมากแต่ว่า some people ไม่รู้กามิน막 just 막 에 막 디어자도 막 에 막 찡찡 막 쑥덕쑥덕 막 에 째막 ไม่คนดี막คนไม่ดีคนไม่ดี막อะไรกามิน just free 막ไม่รู้ Well, I don't care. แต่ว่า just กามิน just กามิน is free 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 free. I free. I don't care. I don't think just กามินจริงๆ 지금은 이것도 많이 좋아진 건데 서울 와서 처음에 힘들었던 거는 제가 너무 자유로운 성격을 가지고 있어서 한국에서는 또 이제 회사 생활, 단체 생활에서는 좀 힘들었던 성격이에요. 타왈리자, 오, 오.
ไอ้กามิ